กรณีการเรียกนายกรัฐมนตรีมาไปรับทราบข้อกล่าวหาในโครงการรับจำนำข้าวของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั้น สะท้อนให้เห็นถึงเจตนาที่แอบแฝงได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับกรณีเดียวกันของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ สี่ ปีไม่มีความคืบหน้าอะไร นี่คือความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะของการทำหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม ไปติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ สิบสอง เรื่องติดน้ำท่วมกับติดจรวด นายวิชามหาคุณกรรมการและโฆษกปปช.ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงการสอบสวนคดีทุจริตการระบายข้าวในสต็อกของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามที่มีการร้องเรียนโดยสสพรรคเพื่อไทย ซึ่งเกิดข้อสงสัยว่าทำไมจึงล่าช้ามาก ยิ่งมีคดีจำนำข้าวในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นข้อเปรียบเทียบ นายวิชายืนยันว่าคดีระบายข้าวยุคอภิสิทธิ์นั้นเร่งไต่สวนอยู่แทบทุกวันไม่ได้หยุด แต่เกิดปัญหาเรื่องเอกสารหลักฐานบางหน่วยงานไม่ได้ส่งให้ อ้างว่าเอกสารเหล่านั้นถูกน้ำท่วมไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักข่าวเลยถามว่าแต่ทำไมคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจึงเสร็จเร็วกว่า นายวิชาตอบว่าเพราะกรณีของคุณยิ่งลักษณ์เอกสารหลักฐานมันสดสดร้อนร้อน จะเห็นว่าเมื่อถูกร้องท่านก็ยังอยู่ในตำแหน่ง เอกสารหลักฐานจะได้มาง่ายกว่า บางคนฟังคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวแล้วก็เข้าใจและเห็นใจ แต่บางคนก็ได้ข้อสรุปเชิงเปรียบเทียบว่าคดียุคอภิสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ป่านนี้ยังไม่เสร็จด้วยเหตุผลเพราะติดน้ำท่วม แต่คดียิ่งลักษณ์รวดเร็วด้วยเหตุผลเพราะเรื่องมันเกิดสดสดร้อนร้อน สรุปจบก็ได้แต่ส่ายหน้า ช่างน่าทึ่งจริงๆ คดีหนึ่งติดน้ำท่วม อีกคดีติดจรวด ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์เองตั้งข้อสงสัยว่าปปช.ได้ให้ความยุติธรรมต่อตนเองในการสอบสวนคดีจำนำข้าวหรือไม่ หากรวมเวลานับแต่คณะกรรมการปปช.ตั้งคณะกรรมการไต่สวนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่คณะกรรมการปปช.มีมติให้แจ้งข้อกล่าวหาต่อดิฉันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ รวมเวลาที่ใช้ในการดำเนินคดีเพื่อแจ้งข้อหากับดิฉันเพียง ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนที่กรรมการปปช.เคยปฏิบัติต่อการไต่สวนในคดีทางการเมืองอื่นๆอย่างเช่นคดีของดิฉัน นอกจากนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังทวงถามกรณีที่ได้ขอให้กรรมการปปช.รายอื่นทำหน้าที่กรรมการผู้รับผิดชอบสำนวนการไต่สวนแทนนายวิชา โดยได้ยื่นหนังสือจำนวนสองฉบับต่อคณะกรรมการปปช.ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จนบัดนี้ยังไม่เคยมีคำตอบจากปปช.เลย จะว่าไปแล้วไม่ใช่แค่เรื่องข้าวม้ากับข้าวปูเท่านั้น ยังต้องนึกถึงคดีร้องเรียนในยุครัฐบาลประชาธิปัตย์อีกหลายต่อหลายคดีที่ค้างเติ่งไปหมด เช่น คดีเครื่องตรวจระเบิด ที จี สองร้อย คดี สามร้อยเก้าสิบหก โรงพักที่มีแต่เสา และคดีอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งยังเคยมีคำถามต่อปปช.ในความแตกต่างระหว่างคดีสลายม็อบ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยุครัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ ซึ่งรวดเร็วปานติดจรวดเช่นกัน ใช้เวลาแค่เดือนเดียว เชือดพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งตำรวจใหญ่อีกหลายนายตกเก้าอี้ไปตามๆกัน ผู้รับผิดชอบในรัฐบาลก็โดนกันระนาว แต่คดีสลายม็อบเสื้อแดงยุคอภิสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนป่านนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งนายวิชาเคยชี้แจงทำนองว่า เนื่องจากมีการสอบสวนเป็นคดีอาญา ทำให้ปปช.ต้องรอผลทางอาญาก่อน นี่ก็ทำนองติดจรวดกับติดผลอาญา ทั้งที่ความรุนแรงของคดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้น ระดับ เก้าสิบเก้า ศพ ต่างกับคดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างสิ้นเชิง แม้ว่าศพประชาชนเพียงแค่ศพเดียวก็ไม่ควรจะให้ต้องล้มตาย แต่ยุคอภิสิทธิ์ล้มตายถึง เก้าสิบเก้า ศพทีเดียว มีคนกล่าวว่าบ้านเมืองเรามีปัญหาวนเวียนแบบนี้มาตั้งแต่วิกฤตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงวิกฤตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ก็เรื่องทำนองเดียวกัน ตัวละครเดียวกัน ถ้ายังเล่นกันแบบนี้ก็ไม่มีทางจบสิ้น คนกำหนดบทคนชักใหญ่ไม่เคยสรุปบทเรียน